น้องนุ่นพอจะทราบไหมว่าศิริราชของเราเนี่ยเราเรียนที่ไหนกันบ้าง
เรียนอยู่ที่ศาลายากับศิริราช
อ่าศาลายาจะเรียนตอนชั้นปีที่หนึ่งแต่ว่าพอเราขึ้นชั้นปีที่สองถึงชั้นปีที่หกเนี่ยเราจะย้ายมาเรียนกันที่นี่ซึ่งวันนี้พี่ๆเนี่ยจะพาน้องนุ่นเข้าไปดูบรรยากาศจริงของห้องผ่าตัดในขณะที่อาจารย์เนี่ยกำลังผ่าคนไข้อยู่จริงๆเลย
อ๋อ
อืม ห้องผ่าตัดเนี่ยเราจะได้เรียนกันตอนชั้นปีที่สี่ตอนที่เราวนวอร์ดศัลยศาสตร์
ดูดูผ่อนคลายดีมากเลยมีเปิดเพลงด้วย
พอดีอันนี้เป็นน้องมาดูว่าการเรียนที่ศิริราชเป็นยังไงครับให้อาจารย์เล่าให้น้องฟังดีกว่า
อ่าคนไข้เขามีปัญหาเรื่องกั้นปัสสาวะไม่ได้
อ๋อ
ไส้เขาหย่อนออกมาทางก้น เราก็มานั่งแก้ไขก็คือเย็บพลิกขึ้นไป
อืม
อ่านี่อาจารย์ศิระเขาทำอยู่พี่เป็นแค่ผู้สั่งการนี่เฉย เป็นผู้บงการ
เปิดเพลงอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
อาจารย์
เขาเครียดเขาเครียด คลายเครียดไม่ไม่ไม่เกิดความเครียด
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของห้องผ่าตัดที่เขาทำการผ่าตัดกันนะอันนี้ก็คือเตียงที่ผู้ป่วยจะนอนทำการผ่าตัดช่วงเราเรียนปีสี่ปีห้าเราจะมีการวนไปตามวอร์ดต่างๆหนึ่งในวอร์ดที่เราวนเนี่ยก็คือวอร์ดศัลยศาสตร์เราจะได้เข้ามาดูอาจารย์ที่กำลังผ่าตัดอยู่บริเวณหัวเตียงก็คือจะเป็นตำแหน่งของวิสัญญีแพทย์เขาจะมีคอมพิเศษของเขาเลยตัวหนึ่งเอาไว้ดูพวกสัญญาณชีพของผู้ป่วยถัดมาบริเวณนี้สองข้างของเตียงอ่ะก็คือจะเป็นแพทย์ที่ทำการผ่าตัดแล้วก็บริเวณปลายเตียงตรงนี้วางเครื่องมือใช่ป่ะเรียงเป็นตับเลยใช่ป่ะตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
ก็คือจะเป็นที่ของ scrub nurse หรือว่าพี่พยาบาลคอยส่งเครื่องมือให้กับหมอเราอ่ะจะไม่สามารถที่จะเข้ามาใกล้ขนาดนี้ได้ เราอาจจะต้องแบบว่ายืนห่างออกไปนิดนึงแต่ว่าก็มีบางครั้งเหมือนกันเราจะเรียนกันเป็นกลุ่มย่อยประมาณ สี่ถึงห้า คนอาจารย์ก็จะบอกว่าอาจารย์ให้เข้าเคสได้คนหนึ่ง
อ๋อ
อ่าซึ่งเราก็จะผลัดๆกันกับเพื่อนตอนนั้นที่พี่เคยเข้ามายืนแบบติดเตียงเลยได้แบบเรียนใกล้ชิดอะเพราะว่าที่เราอ่านมาที่เราเรียนมามันเป็นภาพสองมิติพอเรามาดูภาพนี้มันเป็นสามมิติเราจะเห็นความตื้นลึกหนาบางเห็นสีของตัวอวัยวะนั้นจริงๆช่วยให้เห็นภาพมากขึ้นแล้วก็ช่วยให้จำได้ดีขึ้น
คือพี่ยืนอยู่ตรงนี้แล้ว scrub nurse อยู่ตรงไหนอะคะ
อืม จริงพี่ก็ก็เบียดเบียดเบียดเขานิดนึงเออแต่ว่าเขาก็ขยับขยับกันแต่ก็ตำแหน่งการยืนในห้องผ่าตัดขึ้นอยู่กับท่าทางด้วยนะตอนนั้นเราทำผ่าตัดอะไรแล้วผู้ป่วยอยู่ในท่าไหนบางครั้ง
อ๋อเข้าใจ
scrub nurse อาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่ปลายเตียงเสมอไปก็ได้
อ๋อ
นี่คุณคุณปะ
เคยถูกถูก
นี่ถุงมือที่เราทำแลบใช่ปะตอนมปลาย่คือถุงมือแบบนี้มันจะช่วยได้แค่การเปื้อนแค่นั้นแต่ว่าถุงมือที่หมอเขาใช้ในการผ่าตัดเนี่ยจะต้องเป็นถุงมือพิเศษก็คือจะเป็นถุงมืออันนี้ที่เขาจะต้อง
ใช
strict ในการใส่มาเพราะตัวนี้คือตัวที่จะโดนอวัยวะข้างในคนไข้ซึ่งมันจะมีวิธีการใส่ในแบบที่จะต้องใส่ยังไงก็ได้ที่ทำให้ตัวถุงมือไม่ปนเปื้อนเชื้อซึ่งจะเป็นวิธีการใส่พิเศษอีกถ้าอยากเรียนต้องเข้ามาเรียนนะเอ้ยถ้าอยากรู้ต้องเข้ามาเรียนพี่พูดผิด
อืม อ่า คือเรียน
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ sim set นะครับน้องนุ่น เดี๋ยวพี่จะพาไปดูเป็นหุ่นจำลอง ซึ่งหุ่นจำลองเนี่ยตอนที่จะได้เรียนก็จะเป็นช่วงปี สี่ ปี ห้า ปี หก ซึ่งในบางภาวะหุ่นเนี่ยมันสามารถที่จะทำออกมาได้แบบเหมือนจริงมากๆ
ใครๆก็เข้าดูได้เหรอคะหรือว่าเฉพาะนักศึกษาแพทย์
ต้องเป็นนักศึกษาแล้วก็มาจองไว้ก่อน แล้วเราก็สามารถเข้าไปดูได้ ห้องนี้เนี่ยก็เป็นห้องที่อาจารย์เนี่ยเขากำลังสอนเรื่อง เอ ซี แอล เอส ให้กับพี่ๆ
อืม
extern อยู่ ซึ่งพี่เขาก็กำลังจะจบออกไปเป็นคุณหมอแล้ว
เกิดอะไรขึ้น เออคิดว่าตอนนี้เป็น unstable tachy แล้วก็
แต่ละคนจะมีหน้าที่ต่างกัน บางคนก็มีหน้าที่ปั๊ม บางคนก็มีหน้าที่ดูเครื่อง defib อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อดูสนุกมากๆเลยอันนี้คือสอบเหรอคะหรือว่าเรียนก็
ตอนพี่อ่ะเขาจะให้เรียนก่อน แล้วก็มีช่วงสอบอีก
อ๋อ
อันนี้เป็นสถานการณ์ที่ผู้ป่วยได้รับ trauma หรือว่าอุบัติเหตุมา แล้วเราก็จะมาให้การดูแลเบื้องต้น ซึ่งอันนี้เราก็จะซ้อมกับหุ่นจำลองก่อน ก็จะมีอาจารย์คอยให้คำแนะนำ อาจจะมีการ discuss กันว่าเราควรจะทำอะไรไม่ควรจะทำอะไร
อืม
อาจารย์ก็ให้ความรู้ไปด้วย อันนี้ก็เป็นพี่ๆ extern หรือว่าพี่ๆปีหก
อันนี้อาจารย์ถือว่าโหดไหมคะ
อันนี้ก็แบบก็ดูโอเคนะ ก็ดูใจดีนะดูแบบไม่ได้ดุมาก นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับน้องนุ่นติดกับห้องเมื่อกี้ที่เราไปดูกัน อย่างห้องเนี้ยพี่ก็เคยมา อันนั้นเป็นเหมือนกับเคสผู้ป่วยฉุกเฉิน อาจารย์ก็จะส่งนักศึกษาแพทย์เนี่ยเข้าไปอยู่ในห้อง แล้วอาจารย์ก็จะอยู่ในห้องนี้ แล้วอาจารย์ก็จะป้อนข้อมูลเข้าไป จะดูว่านักศึกษาแพทย์ที่อยู่ในห้องนู้นเนี่ยเขาทำอะไรเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ป่วย แล้วอาจารย์ก็จะคอยคอมเมนต์ ซึ่งจะสามารถคอมเมนต์ผ่านไมค์แล้วก็เสียงอาจจะไปออกข้างในได้ว่าทำถูกหรือว่าทำผิดยังไง
อ๋อช่วยกันหลายๆคนเหรอคะหรือว่าเดี่ยวเลย
อย่างตอนนั้นพี่ช่วยกับเพื่อนอีกสี่คนอ่ะเหมือนเอาความรู้ที่เรียนมาประยุกต์ใช้สิว่าถ้าเจอผู้ป่วยมาด้วยอย่างเงี้ยเราจะทำอะไรให้เขาเพื่อให้เขารอดจากภาวะอันตรายนั้น
แล้วอาจารย์จับเวลาไหมคะเท่านี้นะเท่านี้นะ
อ๋อ ถ้าเกิดยังเป็นภาวะฉุกเฉินนะส่วนใหญ่เขาก็จะมีจับเวลาเราช่วยไม่ทันเวลาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่ามีสัญญาณเตือนดังอยู่ในห้องบอกว่าผู้ป่วยกำลังวิกฤตแล้วนะต้องเร่งมือแล้ว
คือทุกคนทำช่วยกันออกความเห็นช่วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ อย่างตอนพี่เรียนพี่เรียนเป็นกลุ่มใช่ป่ะ ก่อนจะทำอะไรก็มีการ discuss กันก่อนว่า เฮ้ย ฉันจะทำอันนี้ ฉันจะทำอันนี้ แต่ว่าในภาวะจริงๆที่ค่อนข้างฉุกเฉินมาก เราแทบจะต้องลงมือทำไปเลยอ่ะเออ
อ๋อคนเดียว
ซึ่งการที่ลงมือทำนั้นก็ต้องถูกตามหลักการนะ
พี่เคยไหมคะอยู่ในห้องด้วยกันแล้วทีนี้ความคิดเห็นไม่ตรงกัน
จริงๆก็เป็นอยู่นะ เฮ้ย เราควรจะต้องทำอันนี้ก่อน แต่เพื่อนบอกว่า ฉันว่าฉันควรจะต้องทำอันนี้ก่อน ก็จะต้องมีการ discuss กันนิดนึงอะในห้องก่อนจะสั่งการรักษาไปบางทีการ discuss กันมันก็เหมือนได้เป็นการแลกเปลี่ยนแนวคิดกันอะเพราะว่าแต่ละคนเสนอมาเขาก็จะมีเหตุผล support ของเขาใช่ปะถ้าเกิดว่าทำอะไรผิดไปบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องรออาจารย์บอกก็ได้ว่ามันผิด เพราะว่าอย่างในห้องอะมันจะมีแสดงพวกสัญญาณชีพของผู้ป่วย ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรผิดบางทีเราดูสัญญาณชีพแล้วก็รู้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะอะไรเงี้ยก็ต้องรีบแก้ไขอ่ะ
อืม อืม เพื่อนที่ panic ไหมคะแบบเฮ้ยจะทำอะไรต่อไปแบบ
เฮ้ยพี่จะบอกเลยว่าเราไปอ่านหนังสือมาหนึ่งแล้วต้องสอง สองแล้วไปสาม สามแล้วไปสี่พอเรามาเจอสถานการณ์เนี้ยโหความรู้สึกมันต่างกันเยอะมากสถานการณ์ตรงหน้าของเรามันทำให้บางทีที่เราอ่านมาลืมไปได้อะใช่หรือแบบบางทีมือสั่นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อะมันถึงมีความจำเป็นที่จะต้องให้นักศึกษาแพทย์มาฝึกกับหุ่นตัวนี้ก่อนพอเราออกไปรักษาจริงๆแล้วเนี่ยเราจะได้ไม่เกิดทำพลาดแบบนั้น
ลืม
อันนี้ก็จะเป็นหุ่นจำลองที่เราจะใช้เรียนกัน เวลาเราทำอะไรกับคนไข้บีบออกซิเจนเข้าไป หรือว่าเรามีการทำหัตถการอะไรต่างๆ หุ่นตัวเนี้ยก็จะตอบสนองเหมือนกับว่าเป็นคนไข้จริงๆเลยลองเอามือมาจับดูก็ได้ว่าจะมีการขยายของหน้าอกอยู่ ปริมาณเหงื่อที่จะไหลออกมารวมถึงสัญญาณชีพต่างๆ ก็จะตอบสนองที่บริเวณจอด้านหน้า
อารมณ์เหมือนห้องฉุกเฉินอย่างงี้หรือเปล่าคะ
มันเซตได้หลายภาวะเลยนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขามักจะเซตกันก็อาจจะเป็นภาวะฉุกเฉินที่แบบบางทีเราจะต้องใช้การสั่งการ manage ผู้ป่วยที่แบบอาจจะต้องค่อนข้างเร็วอะฉับไวนิดนึงเพื่อจะให้ผู้ป่วยรอดพ้นจากภาวะวิกฤต
อืม เหมือนคนเป๊ะเลยใช่ไหมคะทุกอย่าง
จริงๆมันใกล้เคียงคนมากๆเลยนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ครบทุกอย่างเหมือนคนมากขนาดนั้น แต่ว่าก็ใกล้เคียงพอที่จะเรียนรู้กับหุ่นตัวนี้ได้ก่อนที่เราจะขึ้นไปเจอคนไข้จริง
อืม
สำหรับห้องนี้นะครับน้องนุ่นก็จะมีความพิเศษในอีกแบบหนึ่งเราเนี่ยจะใช้คนจริงๆแหละในการที่เราจะมาเรียนกันในห้องนี้เนี่ย
อืม
อาจารย์เขากำลังใช้อัลตราซาวด์ในการดูบริเวณช่องท้องแล้วก็ช่องอกว่ามีเลือดออกอะไรคั่งอยู่หรือเปล่า ซึ่งอันนี้เรามักจะใช้ประเมินหลังจากที่แบบคนไข้ไปเกิดอุบัติเหตุมา
อันนี้คนไข้จริง
เป็นคนจริงๆ แต่ว่าเป็นคนที่เขาให้มาเป็นผู้ป่วยจำลองให้นักศึกษาแพทย์ได้เรียน ข้างหลังเห็นปะพี่ปีหกเขาก็กำลังเรียนกันอยู่
เห็นค่ะ
เป็นการเรียนกับชุดจำลองในการฝึกหัตถการปีหกก็ยังต้องแบบฝึกตัวนี้อยู่
เป็นอาจารย์ประจำกลุ่มต่อกลุ่มเลยใช่ไหมคะ
อืมใช่อันนี้ก็คือเครื่องอัลตราซาวด์เหมือนที่ดูในห้องเมื่อกี้อะไปดูใกล้ๆครับ
อันนั้นจำลองเป็นผิวหนังคนเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็อยู่กันที่หุ่นจำลองแล้วนะครับน้องนุ่น
ค่ะ
ตอนที่เราเรียนที่ศิริราชในห้องเลคเชอร์เนี่ยอาจารย์ก็จะสอนว่าความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับหัวใจแล้วก็ปอดเนี่ยก็จะมีอะไรบ้าง แล้วก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเหมือนเนื้อหาเป็น basic พื้นฐานและทีนี้ก่อนที่เราจะขึ้นไปเจอผู้ป่วยจริง เราเนี่ยจะต้องมาซ้อมฟังเสียงกันก่อนว่าความผิดปกติที่อาจารย์เขาพูดอ่ะเฮ้ยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเสียงเป็นยังไง โดยหุ่นตัวนี้เนี่ยมันสามารถเซตความผิดปกติได้ถึง สามสิบ แบบเลย
โห
เรียกได้ว่าฟังกันจนเซียนเลยก่อนที่เราจะขึ้นไปเจอผู้ป่วยจริง นี่ก็เป็นอุปกรณ์ช่วยที่เราจะช่วยให้เหมือนกับนักศึกษาเนี่ยฟังตามอาจารย์ได้ซึ่งตัวนี้เราสามารถฟังพร้อมกันเนี่ยได้ถึง
อืม
สามสิบ คนเลยทีเดียว
โห
ก็จะได้ยินเหมือนกับเสียงที่อาจารย์เอาตัว stethoscope เนี่ยไปวาง เดี๋ยวพี่จะให้น้องนุ่นลองใส่ แล้วเดี๋ยวพี่จะลองให้น้องนุ่นฟัง อย่างเมื่อกี้ภาวะที่น้องนุ่นได้ยินอะเสียงมันจะแตกต่างจากที่เราฟังทีแรก
ใช่ค่ะ
มันจะมีเสียงเหมือนแบบฟู่ๆปะเยียนเสียงฟู่ๆปะ
ใช่ตรงแถวๆนั้น
ซึ่งจากการเรียนอ่ะเราจะสามารถบอกได้เลยว่าลิ้นหัวใจที่ผิดปกติอ่ะคือลิ้นอะไร
มีสอบฟังเสียงไหมคะเสียงนี้เป็นโรคอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยจริงๆแล้วมีนะ ถ้าอย่างช่วงปีสามอ่ะเราจะสอบเป็นข้อเขียนก่อน แต่ว่าถ้าแบบเราได้ฟังจริงๆอ่ะจะสอบตอนปีห้า
ตอนนี้พอจำได้หมดหรือยังคะว่าแบบเสียงนี้เป็นโรคอะไรเสียงนี้เป็นโรคอะไร
อ๋อพี่จะจำหลักๆได้อะเหมือนตอนเราเรียนเราจะเรียนว่าอันไหนที่แบบพบบ่อย
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดว่ามาปุ๊บเนี่ยเราจะต้องไม่พลาดอย่างเงี้ยอันนี้พี่ก็จะจำได้
อืม ตอนพี่หมอฟังกับตัวนี้กับฟังกับคนไข้จริงๆอะค่ะมันเหมือนหรือว่าต่างกันไหม
พี่ว่าฟังจากหุ่นอ่ะจะแบบชัดกว่ามากๆเพราะว่าในคนไข้จริงบางทีเขามีความผิดปกติหลายอย่างร่วมกันพอเราไปฟังปุ๊บมันเหมือนได้ยินรวมๆกันมาฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอ่ะเนื้อหาไม่แน่นแล้วก็ เราไม่ได้ฝึกจากหุ่นตัวนี้พอเราไปเจอคนไข้จริงอาจจะวินิจฉัยพลาดไปได้
พี่มีวิธีการเตรียมตัวยังไงคะแบบอ่านหนังสือเข้ามหาลัยที่พี่บอกว่าเรียนยากอะค่ะเข้ามาจะเรียนไหวไหมคะเรียนหนักมีเวลานอนเวลาไปเที่ยวเล่นไหมคะสิ่งที่ยากที่สุดที่เกี่ยวกับการเรียนศิริราชคืออะไรคะเรียนจบมาต้องทำงานในโรงพยาบาลศิริราชเลยหรือเปล่าคะ